ปลาแซลมอน
เออเอาหนังมันออกนะนี่เด้หนังมัน
เฮ็ดหยังกิน ต้องกินกับอันนั้นเว้ยกินกับซอสเว้ยไง
เนี่ย นี่ดิส
ใส่ซอสซื้อปลาแซลมอนมาร้อยเท่าใด ร้อยหกสิบหกบาท
คืออยากกินโดนโดน
แม่ออกค้ำเพิ่นคิดอยากครับก็ได้ โอ้เทลงนี้ จวกลงหั่นโอ้น้ำจิ้มบ่แนวนี้ น้ำจิ้ม
โชยุ
โชยุ เอา กิน
หั่นทางยาวแล้วเนาะ
บ่เขาหั่นทางผีตัวไผสิไปหั่นทางยาว
เดี๋ยวล้างมันก็
บ่จักบ่เคยหั่นปลาแซลมอนนี่หั่นหั่นทางนี้ก่อนทางตรงก่อน
บ่
เออบ่เคยหั่นคือกันดอก
ไผบ่เคยหั่น
แล้วก็หั่นทางนี้เออ
ข้อยก็ว่าหั่นทางนี้ละหั่นทางใดก็ได้คือกันล่ะ
เฮ็ดบางๆไผสิไปเฮ็ดแผ่นใหญ่ปานนี้
บ่อยากเฮ็ดแผ่นใหญ่กินเอง
อืมซีมเบิ่งกับซอส
เขาบ่ได้เฮ็ดขาย <laughs>
ซีมเบิ่งกับซอสบัดนี้ ปลาแซลมอนจ้ำซอส อืม ข้าว ฮะ
ข้าวเดียวเบิด
อืมโอ้ใส่ผักพร้อม
อืม
เอา สิตำบักหุ่งก่อนครับพี่น้องครับได้ปลาแซลมอนมาว่าสิตำบักหุ่ง เอา
บ่คือเว้ย
บ่คือวะ
อืมบ่แม่นแนวข้อย
ได้ปลาแซลมอนมาร้อยหกสิบบาทว่าสิตำบักหุ่งเอาให้เพิ่นซอยก่อน ตำบักหุ่งใส่ปลาแซลมอน บักหุ่งใส่ปลาแซลมอน หิวข้าวแล้วว่าซั่นนี่บักหุ่งเฮิมนะครับ กับข้าวปุ้นตำซั่วใส่กันเลย แซ่บๆปลาแซลมอนเฮาก็ ร้อยหกสิบบาท
โอ้ยขี้เหอะ <laughs> ใส่บ่แล้วเนาะ
ร้อยหกสิบบาทโอ้สู้เนื้อจุก็บ่ได้เว้ยซ้ำนี่เว้ย
เอา
แดกกวดวะ
ปลาแดกอันนี้นำ
ปลาแดกกวด
สมกัน
บ่ปลาปลาแดกกวดก็พอแล้ว อู้ใส่แบบหลายเลยวะ อื้อยั่วๆครับพี่น้องครับเบิ่งเอ้ย ปาดบักนาวใส่ มะเขือเทศใส่
สิปานมือเจ้าของล่ะยัง
อืม
มันสั่น
หิวข้าววะ
อืมบ่หิวจะได้จนเที่ยง
เอาครับมันหิวข้าว ปาดใส่ปาดใส่ฟ้าวเก็บฟ้าวกินนั่นตัว ซอยมันก่อนมันหิวข้าวหุงลง ลงเบิดบ่หุง พอ
ผู้หนึ่งเพิ่นว่าสิไปเขียนง้อเพิ่นเอาง้อไปพู้นบักไกลหนึ่ง
เอา
เอาเลย
เอา อือ อือ ใส่ข้าวปุ้นนำ
โอ้ยลืมเอากระปูมาเนาะ
อืมเอานี่ละแซ่บหอมๆซีมเบิ่ง ข้าวปุ้นลง อืมบักฮุงอู้ กระปุ่นลงครับ
เอาข้าวปุ้นเขาตัดเดะนี่
อืม
เขามีตัด
เอาพ่อซ้ำมันนะพ่อ
ใส่ปลาแดกใหม่แหล้ว
ยั่วๆ อืมก็แล้วแต่ ตามตำสั่วซ้ำตำสั่วนะโลด
ยายผึ้งเด้อ
อิหยังน้อบาดนี่
ปาดก่อน
เอาโลดปาดหัวมันเถอะ
ลืมปาด บ่ปาดบ่
เงาะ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 แล้วกันโลด อู้ บ่ปกหน้าดอก จิ้มมือก่อนให้ว่ามันนัวเราก็จั่งเอานี่ลง
นี่
อ้าว อืมยังไง หือ
ออกก่อน
อือ
มันสิทุกคนเนาะ
อืม
ฮ้วย ไก่นี่ก็ดี
ต้มไก่แล้วกินนั่น อือปลาแซลมอนลงครับ หอมเปรย์บ่ใส่บ่
ใส่ก็ใส่
<laughs> เกือบมันลืมวะ
บ่ได้ บ่ได้ยากคนแรงบ่ได้
อือ คนโลดบ่ม่วนพอปานใดดอก อืม เทลงครับ
อืม
ตำแซลมอนใส่ข้าวปุ้นยั่วๆแซ่บ อีกเช่นเคย อืม ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งเบื่อไก่กับพ่อเบื่อไก่ อืม จั่งใด
อืม
แซ่บ
อืม
เอาครับแจงไปกินกันครับพี่น้องครับ แซ่บแซลมอน
อืมไข่ลูก
คนมักกินไข่ลูก เอา กินซื่อๆก็เป็นวะ
เลี้ยง เลี้ยงไก่แต่ว่ากินไข่
ไข่ลูก
ลูก <laughs>
โอ้ยเสร็จเงาแง่อยู่ปากกัน อยู่เทิงๆอยู่หมวดเออมันมีแต่ขาวขาว ขาวข้างนี่
มันร้อนเนาะ
ลูกพี่เออ เอาเลือก
หน้ามันแห้ง
ไข่ลูกว่าซั่นกินซื่อๆนี่นะ
เออเขาบ่เคยกินนำเขาดอกไข่ลูก
โอ้ ไข่ลูก โอ้อันเหลืองๆมันจังแซ่บ
อืม คุ้มเขากินเขา
เอาอยู่บ่น้ำปลา
เยอะปะ
เอาอยู่บ่ เอาน้ำปลาหน่อย
เอาตัวคนเอามาเนาะ
ติดปากติดคอ อืม
อืม
ไข่ลูกครับ
คนมันแสบเนาะ
อืม
อืม
โตอยู่วะ
อืมนี่จะไข่อ่ะ
โอ้ยมากแบบเป็นตัวสมบ่เพราะว่าแนวนี้มันแสบกว่านี่ตัวนี้เด้
อืม
นี่เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้
อันนี้ไข่เขา
อืม คนมักไข่ลูกครับ
ก็มี
เอากินเบิ่งไข่ลูก มักหลายไข่ลูกครับนี่
ตัวนี้ก็ดูตัวนี้บ่รู้ไม่รู้
เอาแกะเบิ่งเป็นยังไง
ตัวนี้ไข่ลูกสิออกแล้วเนี่ย
พิสูจน์เบิ่ง บ่เออมักเป็นตัวว่าซั่น
อืม ขนดำ
มักแนวนี้เป็นมักแนวนี้ว่าซั่น
ๆอืม
มักไข่ลูกเป็นตัว
คันกินจั่งซี้เดะกินอยู่นาก็ได้กินของเจ้าของก็ได้
บ่ โอ้เด่นเป็นตัวเลยตัวนี้
อืม
แม่ออกค้ำเพิ่นมักกินแนวนี้ครับ
เป็นขนนี่เห็นบ่
โอ้
สิออกก็ได้นี่
พิสูจน์เบิ่ง
สิย่างก็ได้เด้
<laughs> โอ้เอาแนวนี้เลยวะ โอ
อืม้ ไข่แล้ว ใส่วะ
เป็นขนเลยตัวนี้
นี่หัวมันนี่
อืมโอ
นี่ตีนมันนี่เห็นบ่
้ เออเอาเอาดึกดึกดึก โอ้ ใส่เบิดหน่วยเลยตัวนี้
อื ม
โอ้ยไข่ลูกเด้อครับ
กินข้าวเป็น
ไข่โต
บ่กิน
อืม เบิ่งอีกพิสูจน์เบิ่งอีก
ตัวนี้ก็เป็นลูก
ไข่ตัวนี้ก็เป็นลูกว่าซั่น
ซื้อมาสิบกว่าหน่วยมีลูกอยู่สองตัว
บ่มักไข่เขามักไข่ลูกว่าซั่นมักแบบเป็นโตว่าซั่นโอ้ใส่เป็นโตแนวเลยเหรอวะ
นี่นะ
อือ น้ำมัน อือ
เห็นขามันบ่
อืม
ขนอยู่
โอ้ ใส่เป็นหน่วยด้วยตัวนี้ ตำปลาแซลมอนใส่มะขุ่ง
กินไข่แล้วก็กินข้าวนำก้น <laughs> อันนี้ก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่มักปานใดว่ะ
อืม ปลาแซลมอนครับ
อันนี้มันเป็นไข่อันนั้นเดะ เป็นไข่ขาวตัวนี้
ตกลงสิกินไข่หรือสิกินตำบักหุ่ง
กินเบิดซุอัน
โอ้
กินข้าวแล้วกันนะเว้ย ต่อกับมันร้อยกินแต่ปลาแซลมอน <laughs> ต่อตัวนี้
อืม
มัน ซื้อซอยจุ๊ไว้บ่
มันเนาะ ปลาแซลมอน
อืม
ตำ
ตำบักหุ่ง
มะหุ่ง กับผักกรอบๆ
อืม
ยุบเอา อืม ใส่คำใหญ่เลยครับ อืม
อืม
ไก่ได้เขี่ยอยู่นะ อืม
ปลาแซลมอน อืมเขาว่าเขาใส่แต่หมกหุ่งหลายมาก
อืม
กินแต่ปลาแซลมอน
มันก็ โอ้ยน้ำแซ่บ อืม
อืม
กินกับผักสลัด
อืม
มึงครับปลาแซลมอนครับโอ้ย กับผักสลัดยั่วๆ
ปลาแซลมอนกับ กับบักกะเทศสีเดียวกัน <laughs>
อืมอ้าวคำใหญ่ๆอืม
อืม
ต่อให้ก่อนเลยโดด
อืม
กินกับกะหล่ำครับ อืม อืม
อืม ไปพักก่อน ไก่ก็พอไก่
อืม
อืม มันแซ่บมันยำแบบนั้น
มันดีเนาะแซลมอนเนาะ
อืม
มันดีครับ
หิวแต่น่ะคนไทย
อืม
อืม
อืม เข้ากันอยู่บ่
พัน อืม อืม
เข้ากันดีขนาด ทั้งดุมบ่มีตัวนี้ ยุบกินน้ำก่อน
เด้ออืม
อืม มา แซ่บๆ
<chuckles> หิวเลยเนาะ <chuckles> อืม
อืม
แซ่บแซ่บ หือ
ยังไงเนี่ย
ตำบักหุ่ง
บรรยากาศร่มวีวีครับพี่น้องครับ
อืม
อืม
แซลมอน พริกกับผักพอดีเลย
อืม บรรยากาศร่มวีวีหิมสาพุ่นนะ บรรยากาศดีบ่ครับพุ่นนะโอ้ย นั่งกินข้าว ก็ไม่ออกครับอยู่ใต้ขอกงัว แซ่บๆนำกัน
กินซุมื้ออ้วนนั่น
อืมมันมันเนาะ
อืม
มันเดียนเนาะ เอาแค่นี้แหละ พอหอมปากหอมคอคลิปนี้ คืนมันลงไปพัก กินผักได้หลายเอา เออ